โอเคนะครับ วันนี้เราก็จะมาจัดกิจกรรมแข่งนะครับ ที่1ได้500เพชรนะครับ แจกเพชรจริงๆนะครับ ไม่ได้โม้
Okay.
ครับ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการรอผู้เข้าแข่งขันนะครับ มี10กว่าคนก็เล่น10กว่าคน ไม่เป็นไร
Okay.
กติกาง่ายๆ อะไรก็ได้ขอให้ได้ที่1ไม่ระเบิดนะครับ ไม่กับดักนะครับ ไม่โกงครับผม
Okay.
นะครับ มีเท่านี้ก็เล่นเท่านี้ละมั้งเนาะ ไม่พร้อม โอเคไม่เป็นไร เราจะเล่นกันแล้วนะครับผม โอเค นับถอยหลัง โอเคครับ เอาละครับ จังหวะนี้เราก็มาอยู่ในเกมของ Freefire กันแล้วนะครับ ที่ 1 500 เพล
Okay.
ตอนนี้ลูกศิษย์ผมเองนะครับ EQ นะครับ แต่เอา ID ของน้องแพมมาเล่นนะครับ สอสิทธิ์สไลหนอนบ้านฝางนาปอยซิตี้นะครับ นี่ดูไว้นะครับ เขาหาพวกนะครับ ตอนนี้ไม่มีใครเป็นพวกด้วย ย่อใส่ใครก็ไม่มีใครย่อด้วยนะครับ เรื่อยๆครับเรื่อยๆวันนี้ แจกทุกๆวันที่28เท่านั้นนะครับ
Okay.
ที่1 500เพชรที่2ที่3นี่คนละ1 1 1 100เพชรนะครับ เริ่มเกมกันแล้วนะครับ จังหวะนี้โอเคไปดูน้องแพมนะครับ โดดไปแล้ว ดูนานไม่ค่อยดีนะครับ เดี๋ยวเขา ดัก stream ได้ไม่ดีนะครับ เราต้องสลับไปบ่อยๆเรื่อยๆแต่ตอนนี้จังหวะนี้มาดูน้องแพมก่อนนะครับ EQ นี่เอง
Okay.
อยู่ลำดับที่1หวังว่าจะได้ที่1วันนี้นะครับผม โดนมาแล้วครับตอนนี้ เตรียมหาปืนอย่างเดียวนะครับผม
Okay.
เอาละครับเข้าไปข้างในบ้านมีปืนอยู่นะครับมาดูคนนี้กันบ้าง โอเค ดูไปเรื่อยๆนะครับผมว่าใครได้ปืนหรือว่ายังไม่ได้ปืนนะครับ
Okay.
เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวถ้าคนไหนถูกใจก็จะดูนานนิดนึงนะครับ2 3 4 5 วิ เอาละครับ ตอนนี้ดักอยู่นะครับ นี่ครับ ขับรถไม่ต้องกลัวอะไรเลยมาแล้วครับ ดูคนนี้กันเป็นยังไงบ้าง โอเค CGGG ตอนนี้ยังไม่มีใครตายนะครับผม ก็กำลังฟาร์มของเก็บของกันอยู่นะครับ พร้อมบวกค่อยบวกนะครับ ไม่พร้อมบวกก็บวกนะครับ ถ้าจำเป็น มาแล้วครับ ไปเรื่อยๆครับผม ไปเรื่อยๆครับ สำหรับใครที่มาดูนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม วันที่28
Okay.
จัดทุก 28 นะครับ 500 เพชรนะครับ ถ้าใครได้ที่1
Okay.
เรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆนะครับ จังหวะนี้ยังไม่มีใครบวกกันนะครับ นี่ I love you ก็มานะครับ เปลี่ยนคนนะครับคราวนี้ เราจะต้องส่องดูเรื่อยๆนะครับ ว่าใครโกงหรือเปล่านะครับ ใครใช้ระเบิดอะไรหรือเปล่า
Okay.
คนนี้ก็ไม่น่าจะโปรนะครับ ที่1 500 บาทนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ 500 เพชร ให้ทุกคนฟาร์มเรื่อยๆนะครับ ฟาร์มเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องลน ไม่ต้องรีบร้อนไปไหนนะครับ ที่หนึ่งอยู่ในเกมนี่แหละ ไม่รู้ว่าใครจะได้ไปนะครับ
Okay.
ตอนแรกว่าจะตั้งให้เป็นเลือด500นะครับไม่เอานะครับเป็น200เหมือนเดิมนะครับผม เอาละครับจังหวะนี้จะมีใครยิงกันอีกหรือเปล่านะครับ คนแคมป์ก็มีเยอะนะครับคนแคมป์ ส่วนคนล่าก็เยอะพอสมควรนะครับผมมาดูซิว่าใครจะได้ที่หนึ่งนะครับ
Okay.
มาเรื่อยๆ15คนอยู่นะครับผม เขาก็ยังต้องฟาร์มก่อนนะครับผมกันไว้นะครับ จังหวะนี้แคมป์ดีที่สุดนะครับแคมป์ดีที่สุด ใครไม่แคมป์ก็แสดงว่าสุดยอดแล้วนะครับ โดนดักยิงไม่รู้ตัวนะครับระวังตัวไว้นะครับ โดนลอยหลังนะครับ โอ้เรียบร้อยตายครับผม เก็บของที่เก็บได้นะครับผมมาแล้วตอนนี้จังหวะนี้ เป็นยังไง โอ้โหไม่ขึ้นหัวนะครับ เจอคนบวกกันเป็นไง โอ้โห ไม่ทันนะครับ โดนยิงตายซะก่อนนะครับผม คนที่อยู่ขอบวงก็หนีนะครับ หนีวงนะครับ ไล่เลาะตามขอบครับ จังหวะนี้ คนที่อยู่ในวงก็สบายนะครับผม ดักวงอะจังหวะนี้ครับ เดินทางมาเหลือ13 คนแล้วนะครับ
Okay.
13 คนนี้ใครจะเป็นโนหนึ่งนะครับ ถ้าเสียงหายไปขอโทษด้วยนะครับ บางทีโปรแกรมอาจจะบั๊ก
Okay.
12 คนแล้วนะครับผมงานนี้คนอยู่ในวงกินเรียบนะครับ คนอยู่ในวงสบายเลย ดักครับ แต่ตานี้ดีนะครับไม่มีการย่อแท็กทีมใส่กันนะครับโอ้ ไม่งั้นเดี๋ยวได้แบ่งตังค์กันอีกแล้วนะครับ นี่มี I love you ด้วยนะครับผม ส่งน่าจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่า ตอนนี้ทุกคนหนีตายนะครับหนีวงนะครับผมวงบีบแล้วนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับโอ้โหตอนนี้คนนี้นั่งหลบใครก็ไม่รู้นะครับ จังหวะนี้ขี่รถมาแล้วอ้าวมีการปะทะกันเกิดขึ้นเรียบร้อยนะครับหัวแตกนะครับ ครึ่งทางแล้วนะครับผมชัยชนะอยู่แค่เอื้อมนะครับ ตั้งใจตั้งใจ โอ้โหเป็นยังไงเจอกันแล้วยิงไม่เป็นไรนะครับหัวไม่แตกครับโอ้โหแต่อยู่ในวงนะครับ นี่ เลาะขอบวงไปเรื่อยๆนะครับเมื่อกี้ เดินทางมาเรื่อยๆครับอันนี้เข้าอยู่ในวงกันหมดแล้วนะครับ เอาเหลือคนนี้คนเดียว เอาละครับจะมีการปะทะกันเกิดขึ้นหรือไม่โดดเข้าไปจะชาร์จว่ายังไงจับลูกซองมายิงไม่มีอะไรอ้าวอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อ๋ออยู่นี่นี่เองมาอีกทีนึงกระโดดยิงไม่โดนหัวนะครับหัวไม่แตก สุดยอดไปเลยนะครับผม เสียงเริ่มกลับมาแล้วนะครับเสียงเพลง ครั้งหน้าจะทำให้ดีกว่านี้นะครับครั้งนี้เสียงขาดขาดหายหายขอโทษด้วยเด้อ เอาละครับจังหวะนี้มีคนบวกกันอีกหรือเปล่านะครับ ข้างบนป้อมว่าไงเขาจะอยู่ได้หรือเปล่านะครับมีระเบิดโยนระเบิดมีปืน ยิงปืนนะครับเรียบร้อย โดนยิงมาจากข้างหลังนะครับใครยิงก็ไม่รู้ อ้าวอีคิวที่1ก็ยังไม่ได้คิวนะครับโอ้โหหวังระยะสุดท้ายเลยนะครับผม นี่มาดูทุกคนต้องพันยาก่อนนะครับไม่งั้นตายนะครับผมโอ้โห จังหวะนี้โดนยิงมาจากข้างหลังเขาพันยาเสร็จแล้วเขาทำไงต่อ เรียบร้อยนะครับโอ้โหเป็น EQ ของเรานี่เองกระโดดไปยิงหัวแตก ใกล้จะถึงวงสุดท้ายแล้วนะครับผม อยู่แถวขอบวงกันนะครับ ไม่รู้จะมีใครย่อใส่ใครหรือเปล่า เจอแล้วครับ โดนยิงนะครับโดนยิง เป็นยังไงตั้งไอวอลจะหนีหรือเปล่านะครับหรือว่าจะบวก มาเสริมนะครับ ว่ายังไงครับจังหวะนี้ ระยะเริ่มใกล้เข้ามาแล้วนะครับต้องพากันหาปืนช้าแล้วนะครับผม โดนยิงมาจากข้างหลังนะครับ ดีนะมีไอวอล คนสุดท้ายนะครับลุ้นนะครับว่าใครจะเป็นที่หนึ่งนะครับผมตอนนี้วงสุดท้ายแล้วนะครับ นี่มาซ่อนหลังหินก่อนนะครับผมหลบก่อนนะครับหลบแบบดิจิตอล ในเมื่อไม่มีใครมาแล้วเราก็จะลงไปสำรวจนะครับ อ้าวกระสุนใครเฉียวนะครับเมื่อกี้ โอ้ยโดนยิงมาจากข้างหลังนะครับใครเอ่ยคิวนี่เอง สี่คนสุดท้ายนะครับใครจะได้เข้ารอบ3คนสุดท้ายจะได้เพชรไป EQ หรือเปล่า EQ จะได้เข้ารอบหรือเปล่านะครับ จังหวะนี้โอ้โหปาระเบิดไปแล้วนะครับ นี่อยู่ใกล้กันแค่เอื้อม อ้าว EQ ติด3คนสุดท้ายนะครับ แป้งโดน EQ ยิงนะครับจังหวะนี้ ดูว่า EQ จะได้ที่1หรือเปล่านะครับจังหวะนี้ นั่งอยู่แต่ไม่พันยานะครับ โดนยิงมาแล้วอ้าวลนแล้วครับคราวนี้ทำไงต่ออ้าว เรียบร้อยเลยแสดงว่าไม่มีไอวอลนะครับ คนที่1ได้ไปแล้วนะครับ500เพชร
Okay.
โอเค ใครที่ดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ จัดกิจกรรมทุกๆวันที่28ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ